สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนสักนิดหนึ่งนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดนะคะก็จะพามาในแนวทางลาวพัฒนางวดก่อนแอดไม่ได้ลงให้นะคะเนาะตรุษจีนนะคะเลยไม่ได้ลงนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีเก้านะคะมีเก้ามีสามมีหกมีแปดมีห้าแล้วก็มีหนึ่งนะคะศูนย์ก็มีนะคะแต่ไม่เอานะคะไม่มีที่ใส่ไม่ใช่อะไรนะคะสำหรับเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่สามนะคะเด่นสามเด่นเก้าเด่นหกแล้วก็เด่นหนึ่งแอดจะรูดไปที่สามนะคะก็จะมีสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะคะตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมีสามห้าสามหกสามเก้าสามแปดแล้วก็จะเป็นสามศูนย์จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเจาะสูตรที่หนึ่งกันนะคะพี่ๆค่ะเพราะว่าถ้าแอดให้ดูทั้งแผ่นนะคะมันตัวหนังสือเล็กมากเลยนะคะก็เลยแนมไม่เห็นนะคะพี่ๆแอดก็เลยหยุดไปก่อนหยุดคลิปไปก่อนแล้วก็มาลงเป็นทีละหน่อยนะคะแต่ก็ลงเป็นคลิปเดียวนะคะเผื่อใครชอบแต่ละสูตรไม่ต่างต่างกันนะคะก็จะมีเก้านะสูตรที่หนึ่งมีเก้ามีหก มีแปด มีห้าแล้วก็มีสามนะคะสูตรที่หนึ่งมีแค่นี้นะคะ สำหรับเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่สามนะคะเด่นสามกับเด่นเก้า สาม เก้า สาม หกตามได้นะคะสำหรับเด่นสามนะคะก็จะมี สาม ห้า สาม แปด สาม ห้า สาม แปด สาม ห้า สาม แปด สาม เก้าเอาไปแล้วนะคะสำหรับเด่นเก้าก็จะมี เก้า ห้า เก้า แปด สูตรที่หนึ่งตัวเลขจะน้อยมากนะคะแล้วก็จะเป็นเก้า หกสำหรับชุดกัน เก้า หก ห้า หก หก แปดนะคะ อ๋อแอนลืมเอาแปด ห้านะคะ มีแปด ห้า แปด ห้า แปด เก้า แปด หกนะคะกลับให้หมดแล้วนะคะ เพราะตัวเลขเขาน้อยมากนะคะ สำหรับการเบิ้ลนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะก็จะมี มีเก้า เก้า หก หก แปด แปด ห้า ห้า สาม สามนะคะแต่เบิ้ลจะเด่นเก้านะคะเก้า เก้าจะเด่นมากนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็นเก้า หก ห้า เก้า ห้า สาม นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับสูตรที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวแอดจะพาไปดูสูตรที่สองกันนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับสูตรที่สองนะคะ สายวิ่งนะคะก็จะมีเก้ายังมีเก้า มีสาม มีหก มีศูนย์ มีหนึ่ง แล้วก็มีแปด เจ็ดก็มีนะคะ สำหรับเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่ หก หกกับเก้า หก เก้าตามได้นะคะสำหรับเด่นหกนะคะก็จะมี มีหก ศูนย์ มีหก หนึ่ง มีหก สาม สำหรับเด่นเก้านะคะก็จะมี เก้าสอง เก้าสาม เก้าแปด นะคะสำหรับชุดกันนะคะก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด สองแปด ตัวกลับนะคะก็จะเป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งอันนี้กลับไปแล้วนะคะหกแปด หกสอง เก้าเจ็ด สำหรับสูตรนี้นะคะกันเบิ้ลนะ กันเบิ้ล ก็ยังมีเก้าเก้าเหมือนสูตรที่หนึ่งนะมีเก้าเก้ามีหกหก มีหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าหกหกแปดแปด นะคะ ตัวเลขนะคะที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น ตัวเลขที่แอดมินชอบก็จะเป็นหกศูนย์ หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์ เก้าสาม เก้าสองโอ้ย พูดผิดนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับสูตรที่สองนะคะเดี๋ยวแอดมินให้ดูรวมอีกรอบหนึ่งนะคะเผื่อใคร ยังงงอยากเห็นเป็นรวบเดียวจบนะคะ เนาะเดี๋ยวแอดมินซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะพี่ๆสวัสดีวันวาเลนไทน์ Day นะคะวันนี้วันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักนะคะพี่ๆจ๋าก็ขอให้พี่ๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้มีความรักนะคะใครที่โสดก็ขอให้เจอคู่ครองนะคะ ถ้าให้ดูแบบนี้อาจจะเห็นน้อยตัวเลขน้อยมากแอดเลยไม่ไม่ได้ให้ดูแบบแบบรวดเดียวแบบนี้นะคะถ้าอยากดูก็ต้องมาดูคลิปสุดท้ายนะคะต้องดูท้ายสุดนะคะพี่ๆจดไว้แคปไว้นะคะก็ขอให้ พ่อแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ พ่อแม่พี่ๆนะคะป้าป้าลุงลุงน้าน้าอาอานะคะทุกท่านนะคะใครที่โสดก็ขอให้เจอคู่ครองนะคะใครที่มีความรักกำลังมีความรักก็ขอให้รักกันนานๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า